วันนี้นะครับมีคนถามว่าในฐานะที่เราเป็นคนที่ทำงานอ่าเป็นมนุษย์งาน ความสุขของมนุษย์งานอยู่ตรงไหนอืมก็ตอบอย่างนี้นะครับว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์งานมนุษย์เงินเดือน มนุษย์เจ้าของธุรกิจไม่ว่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่แหละ บนโลกใบนี้ความสุขเนี่ยมันคือความสุขที่จิตใจเนี่ยเห็นไหมฮะ ความสุขที่จิตใจงงละสิความสุขที่จิตใจมันคืออะไรล่ะก็คือความสุขที่คุณรู้สึก ตื้นตัน ดีใจ พอเพียงนะฮะรู้สึกว่าตรงนั้นใช่แล้วอ่ามันใช่มันถูกใจ เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเรามีความสุขที่จิตใจ ทุกอย่างมันจะเป็นความสุขหมดเลย อ่ะยกตัวอย่างนะครับเช่นเจ้านายเพิ่งบ่นเรามา ความสุขที่จิตใจคืออะไรคือการที่คุณเข้าใจว่าเจ้านายเราบ่นเนี่ยบ่นเพราะอะไรเราผิดจริงไหมถ้าผิดจริงปั๊บเรายอมรับเราเราลงมือแก้ไข เราขอโทษเจ้านายเราปั๊บจบไหมจบ เราเพิ่งทะเลาะกับแฟนเรามาอืม นะครับ ความสุขที่จิตใจเราคืออะไรก็คือการที่เรารับให้ได้ ว่าเขาทะเลาะกับเราเพราะอะไรเราผิดเราถูกเราผิดตรงไหนเราจะแก้ยังไงนะครับ ถ้าเรายังไม่สุขใจก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเรายอมรับตอนนี้เราโทรไปขอโทษแฟนเราซะโทรไปขอโทษเจ้านายเราซะทุกอย่างก็จบ เราเจอหน้าเขาเราก็จะคุยเขาได้เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเราโมโหเจ้านายเราโมโหเราแฟนก็โมโหแฟนเราที่เขามาตำหนิเรามาว่าเรานะครับกับเรื่องที่เพิ่งทะเลาะกัน พอเราเจอเจ้านายเจอแฟนเราเราก็ไม่อยากคุยด้วยเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราไม่มีความสุขที่จิตใจ เพราะนั้นวันนี้เราต้องปรับความสุขที่จิตใจให้ได้เมื่อไหร่ที่เราปรับกับความสุขที่ในจิตใจเราให้ได้ยังไงยังไงเราก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นถามว่าในฐานะที่เราเป็นมนุษย์งานนะครับมนุษย์เงินเดือนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ความสุขเราจะหาได้จากไหนก็คือหาความสุขที่อยู่ในจิตใจเรา แม้กระทั่งวันนี้นะครับเรามีเรื่องทุกข์อะไรก็แล้วแต่ เช่นเรากำลังรู้ว่าเรามีญาติพี่น้องเรานะครับที่อาจจะป่วยอยู่ความสุขทางจิตใจคืออะไรถ้าเราได้ช่วยเขาเต็มที่แล้วเราได้ให้คำแนะนำเขาเต็มที่แล้ว เรามีความสุขเราตื้นตันใจที่เราได้ช่วยเขา เราก็จะต้องมีความสุขทางจิตใจ ถ้าเรายังไม่มีความสุขทางจิตใจเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเราช่วยเขาเต็มที่ไหม ถ้าเราได้ทำทุกอย่างเต็มที่แล้วเราต้องสร้างความสุขที่จิตใจเมื่อไหร่ที่มีความสุขที่จิตใจปั๊บทุกอย่างก็จะมีความสุขอ่าเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับ ถ้าเราทำไปแล้วเรามีความสุขที่จิตใจทุกอย่างก็จะจบ อ่ายกตัวอย่างต่อมานะครับ ในฐานะถ้าเราเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องอ่าเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของกิจการ แต่เราไปพูดกับลูกค้าประโยคนึงเรารู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะฟังแล้วมันไม่เข้าหู ความสุขที่จิตใจคืออะไร อืม ก็คือเราไม่มีความสุขณตรงนั้น แก้ปัญหาเลยครับ โทรไปโทรไปคุย โทรไปคุย โทรไปขอโทษ โทรไปเล่าให้ฟังเหตุผลคืออะไรนะครับ พอเมื่อลูกค้าเข้าใจ ลูกค้ารู้สึกดี ลูกค้ายิ้มแย้ม ตัวเราก็จะยิ้มแย้ม จิตใจเราก็ยิ้มแย้ม หูเรายิ้มแย้ม จิตใจเรายิ้มแย้ม ทุกอย่างก็จะจบ ฝากด้วยนะครับนะ ความสุขที่จิตใจ สวัสดีครับ